สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบผมไอแคทเกมวันนี้ผมจะมาพูดถึงการอัปเดตของ Minecraft ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้าศูนย์ อ่ะอย่ารอช้าดูการอัปเดตอันที่หนึ่งกันเลย การอัปเดตเนี่ยก็จะมีเอ่อการตั้งค่าใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าอะไรต่างๆนะครับเราก็สามารถตั้งค่าได้หมดเลยนะก็จะเป็นอะไรที่เยี่ยมสุดยอดมากอ่าแล้วเสียเวลาไปดูการอัปเดตต่อไปกันเลย การอัปเดตกันต่อไปนะก็จะเป็นถึงเอ่อ texture pack มาใหม่นะครับกับไอ้พวกนี้มาใหม่กันนะครับก็จะเป็นอะไรที่โคตรเยี่ยมเลยครับมันแถม skin มาให้ด้วยนะซึ่งอืม ทุกคนนี่ตึงตาตอนใจเล่นกันเลยนะครับก็ ไอ้พวกนี้ครับผมก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะอันนี้ก็เหมือนอันนี้รู้ว่าเป็น texture pack นะครับ skin ผมก็ยังไม่มีเลยนะครับก็ถ้าใครมีตังค์เยอะๆก็อย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับเรามาดูกันอัปเดตต่อไปกันเลย การอัปเดตต่อไปนะเป็นเออเป็นบล็อกนะบล็อกใต้น้ำนะหรือไม่ก็เรียกว่าบล็อกของ เอออะไรวะ มันชื่อว่าเออ เออตัวอะไรนี่แหละมันชื่อว่า เออชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับผมไม่รู้นะก็จะมีเรืองแสง แล้วก็นี่ครับ แล้วก็บล็อกปูนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นอะไรที่โคตรเยี่ยมเลยครับอ่ะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนี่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 ด้วยนะครับอ่าก็เป็นอะไรที่เท่มากเลยใช่ปะล่ะอ่าเราไปดูการอัปเดตต่อไปกันเลย การอัปเดตต่อไปนะเป็นเออเป็น spawn ของ เออผมรู้แล้วมันชื่อว่าอะไรมันชื่อ Guardian นั่นเองนะ spawn Guardian นั่นเองนะซึ่งชื่อมันเขียนไว้แล้ว spawn Guardian นะ รูปร่างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยมีหัวหน้ามันด้วยครับชื่อบอส Guardian นั่นเองนะ ก็เลือดไม่อยู่เออน่าจะประมาณยี่สิบห้าหรือห้าสิบเนี่ยแหละแล้วเวลา เราฆ่ามันดูดิว่าเราจะ drop อะไรมันมาบ้างนะครับ อืมอืม โอ้โหเฮียแม่งลงน้ำมาละ เออ เอ๊ะมันมันไม่ drop วะ จริงมันเคย drop นะ อือหือตีไม่โดน มึงนี่ไวนะมึงนะ อืม อืม อืมอืม มันก็จะ drop อันนี้มาให้เรานะครับคือจะเป็นชิ้นส่วนเนื้อของพวกมันนะครับไม่สามารถกินได้นั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมถึงกินไม่ได้นั่นเองนะครับไปดูการอัปเดตต่อไปกันเลยนะครับ การอัปเดตต่อไปก็จะเป็นการเออไอพวกหัวพวกเนี้ยมันสามารถใส่ได้แล้วนะไม่เชื่อดูเลยนะใส่ได้ทุกอันเลยนะ เนี่ยเท เนี่ย Wither Wither ซอมบี้ คนเอ้ยใช่ creeper แล้วก็ตีนะใส่ได้ทุกอันเลยนะอืมเป็นเจ๋งมากเราไปดูการอัปเดตต่อไปกันเลย การอัปเดตต่อไปเป็นการอัปเดตเกี่ยวกับเออน่าจะเป็นพวก golem monster อะไรพวกนี้อ่าตัวต่อไปเป็น monster นั่นเองชื่อว่า golem กับ snowman นะครับอันนี้คือ snowman นะครับอ่า เดี๋ยวเราหยิบไอ้นี้ขึ้นมาก่อนนะครับ อืม ที่ครับแล้วเราก็ไปที่มันนะครับ มันจะมีคำขึ้นข้างล่างครับ จะมีคำขึ้นข้างล่างอ่ะ เอ้ยไม่มีนี่หว่า ให้เรากดไปที่ตัวมันนะครับนี่ครับ ก็จะออกทันทีเลยนะตอนแรกมันมีคำนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีครับหน้าตาก็จะเออเออเออแดกนิดนึงนะ ตัวต่อไปครับน่าจะเป็น golem นั่นเองมีเลือดอยู่หนึ่งร้อยนะครับเราดูกันว่าจะได้อะไรจากมันนะครับ ได้ทองครับตอนมาบางทีอาจจะได้ดอกไม้ด้วยนะ อีบันเนี่ย ได้อ๋อได้ครับได้ snowball นั่นเองนะเราไปดูการอัปเดตต่อไปกันเลย การอัปเดตต่อไปนะครับอ่าทุกคนก็น่าจะรู้จักไอ้เจ้าเออตัวอะไรวะ ไอ้สามหัวที่ชื่อว่า Wither นั่นเองนะครับอ่า มันสร้างยังไงกันเหรอครับขั้นแรกให้เราต้องเปิดโหมดนะครับโดยการเรียกเขามานะครับสร้างคล้ายๆน้อง golem เนี่ยแหละ เอาเอา บ้า อ่านะบ้าบ้าอ่านี่ครับแต่ของในคอมมันจะไม่หมุนวิ่งไล่ราวแบบนี้นะมันจะ เออมันจะเออมันจะยืนนิ่งๆแล้วก็ generate generate แล้วก็ตูม ครับเราจะมาดูกันนะว่าเราจะได้อะไรจากไอ้เจแมมคนนี้ครับ ขั้นแรกเราฆ่าแม่งเล่นๆไปก่อน อืมอืมอืมมันชนทุกอย่างเละไปหมดเลยอะ บางทีมันก็จะยิงเราด้วยนะถ้ามันบังเอิญนะไปยิงเรานะ เริ่มมึนละ ยิงไม่โดนก็ล็อกอ่านะถ้ามันจินถ้ามันเป็นตัวแบบนี้ก็จะเรียกเออ Wither Skeleton มันมาซึ่งเรามี spawn ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูในการอัปเดตข้างหน้านะครับ ขอหนึ่งไพ่ที่เปรตเนี่ยอ่าถ้าถ้าฆ่าเราถ้าเราฆ่า มันเป็นตัวแบบนี้ครับแบบสีฟ้าเนี่ยเราจะไม่สามารถยิงมันได้ด้วยธนูนะครับไม่รู้ว่ามันได้หรือเปล่านะครับ ไม่ได้เออไม่ได้ครับ อ่าไม่ได้มันเด้งนะครับ ต้องใช้มีดข้างนั้นต้องบวกกับมัน มามา แต่ถ้าเป็นโหมดครีเอทีฟนี่ความบรรลัยจะเกิดขึ้นนะครับคือเราไม่สามารถ ฆ่ามันได้ครับซึ่งเราไม่สามารถบินได้ด้วยนะครับอืมตัวติดใหญ่ อือหือ เมื่อไหร่มันจะตายวะไอ้สัตว์ อืมอืม อืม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  อ่าการตายมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับนี่ครับ
อะไรลูก
เนี่ยครับรูปร่างก็จะเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะบูม บูมดิ บูม เออ อ่ะพอฆ่ามันเสร็จเราก็จะได้สิ่งนี้มาที่ชื่อว่า Nether Star เนี่ยที่มันจะเอาวิกวิกกับปะปิ๊กกิ๊กกิ๊กแบบนี้นั่นเองนะ จุยจุยอ่าก็ไม่รู้นะก็ เราจะไปดูการอัปเดตต่อไปกันเลย การอัปเดตต่อไปนะเป็นเออเป็น monster จากธรรมชาตินะ อ่าตัวนี้ก็จะอยู่ในนรกนะที่ชื่อว่า Wither Skeleton นั่นเองนะที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่ามันจะให้อัปเดตเร็วๆนี้นะนะครับก็ บางทีเราอาจจะเก็บได้หัวมันก็ได้นะครับแต่มันยากมากกว่าจะได้หัวมันนะอ่ะตัวต่อไปก็จะเป็นเอ่อ spawn Wither เอ้ยไม่ใช่ horse ม้านั่นเองครับม้าซอมบี้นะเราสามารถขี่เขาได้ด้วยนะครับอืมตอนแรกมันอัปเดตขี่ไม่ได้นะครับ นะครับเอ้ยไปดิไปไปอ่านะครับเราอัปเดตอ่าเราทำอะไรมันไม่ได้เลยนะครับ นอกจากที่เราต้องมีเอออะไรวะ
ว่า
นะครับอืมเราต้องมีอานั่นเองนี่ครับมา นี่ครับมันไม่ยอมไปไปดิไปอ่าไม่ยอมไปนะ ถ้าเราใส่นี้ไปครับอ่ามันเดินอ่ามันจะไม่เดินเอาเอาเอาไปเอาไปเชียอะไร
ไม่มี
เอ้าเป็นไรวะ
เออไม่เห็น
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องสนมันหรอกครับฆ่าทิ้งแม่งเลยนะ
เออเอามาเถอะถ้ามีอะไรก็เอามาใส่มาคัด
อ่านะตัวต่อไปครับตัวนี้ทุกคนโอ้โหตัวนี้ผมชอบมากเลยครับรูปร่างมันสวยอะครับ
เออก็นั่นแหละเอามาเลย
มันชื่ออะไรวะ ผมไม่รู้ครับแต่ผมเรียกว่า skeleton ยากจนนะครับ
ไม่เอา
<laughs> มัน skeleton ยากจนดูดิเสื้อเสื้อผ้ามันฉีกหมดเลยดูดิ มันจะ drop ธนูครับบางครั้งมันก็จะ
อะไรอะเนย
drop ธนูอัพยาพิษให้เราได้ครับ
อะไร ไส้เดือนอีกแล้ว
อ๋อ drop
ไส้เดือนบิน
ตัวต่อไปเป็น
ทั้งแม่ง
witch นั่นเองครับโอ๊ย
เหรอ
what
แล้วเราไม่ค่อยได้อะไรเราก็ไม่ต้องเอาเลมาขายไงเราขายห่อใหญ่
เฮ้ย เฮ้ย กูเริ่มมึนละ
ส่วนขนมเราเอาขนมตัวอื่นมาที่มันราคาได้อะ
เดี๋ยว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 
คือเลราคามันก็จะราคาไม่สูงมากนะเราก็เอาเลห่อยี่สิบบาทไปเลยถ้าเราขายเราไม่ได้อะไรเลย
ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห มันเป็น witch อะไรวะ
เนยนั่งอยู่หน้าร้านเลย
อ๋อผมลง mod ในนั้นเอาไว้ครับผมลง mod Villager Boss นะครับ อ่ะตัวต่อไปก็จะเป็นม้านั่นเองกับซอมบี้อียิปต์นะครับ
ปลาโตยังมีเยอะดูดิเมื่อเช้าเห็นอยู่อ่ะ
เรียกแม่งเลยสัส
มันจะเป็นพวกโอวัลตินพวก
นะครับก็จะจบการอัปเดตนี้นะครับเราจะไปดูการอัปเดตต่อไปกันเลย
เออเย็นๆนะมา สามสิบ
การอัปเดตต่อไปครับทุกคนอาจจะรู้จักไอ้พวกนี้กันนะครับที่มันชื่อว่าเออ เนี่ยครับ
นี่ร้านตาตายเขาก็ปิดแล้วนี่ป่านนี้เนาะ
ที่เราต้องทำแบบนี้นะแล้วก็ อ่านะครับเออเราบังสามารถบังคับหมูได้แล้วโดยการใช้นี้ครับอ่าตอนแรกมันจะไม่ทำตามเรานะครับดูครับ
ไหนกินอะไรพักเลย
การค้ามาง่ายๆครับให้เราเนี่ยครับเนี่ยครับนี่ไม่ต้องวางมาเท่านี้มาเท่านั้นนะครับ ก็
เออมีไหม
ก็นั่นเหมือนเดิมนะครับก็เนี่ย
มีไหม อ่า
เออในวัน Nether Star
แล้วมึงกดเรื่อง ทำไม
Nether Star โยนทิ้งไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปสนใจ Nether Star นะมันยังไม่มีค่ากับเรานะอ่านะเราสามารถบังคับน้องหมูเราได้แล้วนะโดยการ โดยการเอาไอ้นี่ครับกดไปที่นี้ครับแล้วกดคีย์ขึ้นไปที่เขานะครับอ่านะครับมันก็จะไปตามเราแต่มัน โง่แค่นี้มันกระโดดไม่ได้นะครับมันไม่แล้วสั่งให้มันวิ่งมาก็วิ่งครับดูครับ ดู ดูดิดูดิ เห็นปะ มันก็โดดเองตามใจท่อมาครับเราก็จะมี ลูกๆตามมาด้วยนะครับอ่าเป็นอะไรที่เยี่ยมมากเลยนะเป็นการขี่หมูที่สุดยอดเบสมากเลยนะอ่าเราจะมาอัปเดตต่อไปกันเลย